ข่าวด่วนนะทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ น้องเบียร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิงแบบนี้นะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านแฟนเพจน้องเบียร์ลำเพลิน Official ครับ ก็ได้มีความเคลื่อนไหวครับทุกคน โดยการโพสต์รูปรูปนี้เลยครับ เป็นรูปที่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยร้องเพลงอยู่ที่ตลาดนัดนั่นเองครับ น้องเบียร์พูดเอาไว้นะครับบอกว่าจากวันนั้นสู่วันนี้ปาดปาดอีหล่าเก่งคักนะครับ สู้มาได้ยังไงขนาดนี้เก่งมากๆ สิ่งที่เห็นคือน้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองเลย น้องรู้ว่าตัวเองบกพร่องตรงไหน น้องก็พยายามพัฒนาจุดจุดนั้น อุ๋งอิงเคยพูดว่าหลารู้ว่าหลาไม่เก่ง แต่ถ้าหลาไม่หัด ถ้าหลาไม่ลองเบิ่งมันก็ไม่ได้ ความคิดของน้องคิดดีมากๆนะครับ นี่คือน้องเบียร์ครับทุกคนได้มีการโพสต์เอาไว้บนแพลตฟอร์มของตัวเองครับทุกคน น้องเบียร์เนี่ยยังย้ำด้วยนะครับว่าอุ๋งอิงเนี่ยเคยพูดว่าตัวเองรู้ว่าตัวเองไม่เก่ง แต่ถ้าไม่ลองไม่หัดไม่ลุยนี่นะครับ มันก็ไม่ได้ นี่คือคำพูดของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับ ก็ถือได้ว่าเป็นความคิดที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยนะครับ อย่างที่บอกว่า อุ้มอิมก็จะขออนุญาตพูดนะครับ ทุกคนเกี่ยวกับสิ่งที่น้องพูดในรายการหมอลำไอดอลครับทุกคน คือคำคำหนึ่งที่น้องเนี่ยบอกกับสมาชิกทุกคนนะครับในทีมสีแดงเนี่ยบอกว่าถ้าทุกคนไม่ได้เข้ารอบไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนสามารถไปสมัครที่วงพ่อโจได้ เพราะว่าพ่อโจเนี่ยมีตั้ง2วง มีวง1แล้วก็วง2นะทุกคน นี่คือความคิดของคนที่คิดถึงอนาคตไว้ล่วงหน้าแล้วครับทุกคน ไม่ได้บอกว่าโอ้โหต้องสู้ๆนะ ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจอุ๋งอิงเป็นกำลังใจให้ อุ๋งอิงไม่ได้พูดแบบนี้ครับทุกคน น้องรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเลยคือ ถ้าตกรอบคุณก็ไปสมัครกับพ่อโจจบนะครับ นี่คือข้อความที่น้องได้มีการพูดเอาไว้ในรายการหมอลำไอดอลครับทุกคน เรียกได้ว่าได้รับเสียงชื่นชมนะครับจาก FC แฟนคลับเนี่ยเยอะมากๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนกับคำพูดนั้นเนาะหลายคนก็มองว่าโอ้โหอุ๋งอิงเนี่ยคิดการไกลมากเลยนะคือ FC เนี่ยก็บอกว่าโอ้โหขนาดว่า F ขนาดน้องๆเนี่ยที่ ได้ฟังเนี่ยยังตกใจเลยครับทุกคนในรายการหมอลำไอดอลนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคำพูดของอุ๋งอิงนะที่อุ้มอิมคิดไว้ในใจก็คือน้องก็คงจะให้กำลังใจเหมือนคนอื่นทั่วไปปกตินะทุกคนสำหรับคนที่ตกรอบจากหมอลำไอดอลซีซั่น2แต่ไม่เลยนะครับ น้องเนี่ยบอกว่าถ้าสมัคร ถ้าตกรอบเนี่ยคือไปสมัครที่วงพ่อโจเลยนะครับ นี่คือคนที่มองเห็นโอกาสครับสำหรับอุ๋งอิงเนาะน้องก็จะมองแต่แบบว่าการขวนขวายหาโอกาสนะครับ นี่คือความคิดของน้องจริงๆนะครับ เหมือนที่น้องเบียร์พูดเอาไว้นี่แหละครับทุกคนว่าน้องเนี่ยไม่หยุดการพัฒนาตัวเองเลยนะครับ อย่างที่เห็นว่าอยู่บนรถตู้ก็ฝึกร้องฝึกรำอยู่ตลอดเวลานะครับ แม้กระทั่งครับทุกคนอยู่หลังเวทีครับทุกคนอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยแต่งหน้าอยู่กับพี่แองจี้ ในเวลาที่น้องแต่งหน้าอยู่เนี่ยน้องก็ยังฝึกร้องเพลงเลยนะครับถ้าทุกคนเนี่ยจับสังเกตดีๆปากของอุ๋งอิงเนี่ยจะไม่อยู่นิ่งเลยครับจนพี่แองจี้เนี่ยบอกว่าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนะครับพี่แองจี้บอกเสมอเนาะเพราะว่าน้องเนี่ยจะร้องเพลงอยู่ตลอดเวลาคือฝึกตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับทุกคนนี่คือสิ่งที่น้องเป็นมาโดยตลอดนะครับและทุกวันนี้หลายคนก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับเมื่อวานนี้ร้องเพลงถวายเสียงให้กับหลวงปู่ศิลานะครับเสียงอุ๋งอิงคือแบบโอ้โหพุ่งแล้วก็กังวานมากๆนะครับแล้วก็มีลูกเอื้อน อะไรที่แบบว่าเพิ่มเติมออกมาเยอะมากๆให้พวกเราได้ดูกันนะครับทุกคนนะก็โอ้โหวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าคนในวงเนี่ยยังคิดถึงน้องแบบนี้เลยแล้วก็เผยคำพูดของอุ๋งอิงเนี่ยให้พวกเราได้ฟังแบบนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าต้องชื่นชมน้องเบียร์นะแล้วทุกคนน้องเบียร์เนี่ยก็จะเอาคำพูดต่างๆที่เวลาได้คุยกับน้องอุ๋งอิงเนี่ยมาฝากพวกเราอยู่เสมอนะครับเนาะจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเก่งมากๆนะครับสู้มาได้ยังไงขนาดนี้เก่งมากๆนะครับสิ่งที่เห็นมาตลอดคือน้องไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองหลารู้ว่าหลาไม่เก่งนะครับถ้าหลาไม่หัดเลยเนี่ยถ้าไม่ลองดูเลยก็ไม่ได้นะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าโอ้โหน้องคือโดนดราม่ามาเยอะมากๆนะครับและสิ่งที่เด็กผู้หญิงคนนี้ ทำมาโดยตลอดนั่นก็คือไม่ตอบโต้นะครับแม้ว่าคนที่มาติน้องเนี่ยจะเป็นติเพื่อก่อหรือติเพื่อทำลายแบบนั้นนะอุ๋งอิงก็คือไม่เคยตอบโต้นะครับแต่เมื่อมีคนมาติเพื่อก่อนเนี่ยอุ๋งอิงก็รับฟังนะครับทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วอยู่เสมอนะครับแล้วก็เวลาที่อุ๋งอิงเนี่ยนะครับทุกคนเจอดราม่าอะไรต่างๆน้องก็จะมีแต่พลังบวกอยู่เสมอแล้วก็ความคิดของน้องก็บอกว่า น้อง จะมีแต่พลังบวกเพราะว่าชีวิตจะได้ไม่ติดลบนี่คือคำพูดคำหนึ่งที่น้องพูดนะครับเมื่อเร็วๆนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆครับแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องเบียร์ลำเพลิน Official นะครับทุกคนที่ได้มีการแบบว่าอัปเดตนะครับให้กับพวกเราเนาะได้ดูกันแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยอุ๋งอิงคือถ่ายรูปโปสเตอร์สวยน่ารักมากนะครับวันนี้เป็นทางพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมนะครับเป็นคนที่มาแต่งหน้าให้เนาะวันนี้ก็คือเป็นวันอีกหนึ่งวันเลยที่น้อง เป็นอะไรที่แบบ โอ้โห นะครับเรามองว่า มี energy ตลอดเวลานะครับไม่เหนื่อยเมื่อคืนนี้คือไปเล่นอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตื่นเช้ามามาถ่ายโปสเตอร์ต่อแต่ว่ามีพลังในการถ่ายรูปโปสเตอร์มีพลังในการทำงานอยู่ตลอดเวลาเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับน้องก็ถือว่าเป็นไอดอลของคนสู้ชีวิตนะครับทุกคนนี่คือคำว่าต้องสู้ถึงจะสำเร็จนะครับเหมือนที่น้องบอกกับพี่เบียร์เอาไว้นะบอกว่าถ้าไม่หัดไม่ลองไม่สู้เนี่ยมันก็จะไม่ได้นั่นเองครับทุกคนนะก็ถือว่าเป็นคำพูดที่ดีมากๆแล้วก็ตอนนี้คนก็กำลังแห่กดไลค์กดแชร์เยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคำพูดของน้องเบียร์ที่เผยความรู้สึกนะครับที่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยเคยพูดเอาไว้นั่นเองทัศนคติดีมากครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิงเนาะถ้าทุกคนได้ไปดูไปฟังไปติดตามเนี่ยน้องก็จะพูดที่แบบว่าเป็น คือเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นการที่แบบมอบพลังบวกอะให้กับคนที่เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้มากกว่าคนที่อยากมาเป็นศิลปินเหมือนน้องอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนอย่างมี moment หนึ่งที่มีเด็กเนี่ยมาออดิชั่นหลังเวทีน้องๆก็จะบอกว่าอย่ากักความฝันของตัวเองนะครับใส่ให้เต็มที่แล้วมันก็จะดีเองนะครับวันนั้นที่มี น้องๆมาออดิชั่นหลังเวทีอุ๋งอิ๋งก็จะเหมือนกับให้กำลังใจน้องๆไปแนวนี้ครับทุกคนก็ถือว่าเป็นคำพูดที่แปลกหลายคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งเวลาพูดเนี่ยน้องจะใช้คำพูดที่แบบว่าเป็นศัพท์แบบทางภาษาศรีสะเกษเนาะแล้วก็เป็นภาษาแบบโบราณนิดนึงครับทุกคนอันนี้ก็แปลกเหมือนกันแล้วก็เวลาที่น้องพูดเนี่ยก็จะมีเสน่ห์ตามสไตล์ของอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะวันนี้ก็โอ้โหเป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะในการถ่ายทำโปสเตอร์เรียกได้ว่าสู้จริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็วันนี้โอ้โหสื่อดังต่างๆเนี่ยทำข่าวน้องเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับการไปกราบหลวงปู่ศิลาก็คือแบบ กระแสแบบเปรี้ยงมากครับเมื่อวานนี้นะครับทุกคนก็คือแบบคนแบบแห่ทำข่าว แล้วก็ FC แฟนคลับเนี่ยแห่แชร์บนโลกโซเชียลคือเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องราวที่แปลกนะครับทุกคนนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณไปยังน้องเบียร์ลำเพลิน Official นะครับทุกคนที่ได้มีการโพสต์นะครับให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยได้ฟังกันว่าอุ๋งอิงเคยพูดแบบนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่ารูปนี้เป็นรูปตั้งแต่สมัยที่อุ๋งอิงเนี่ยร้องเพลงที่ตลาดนัดเนาะทุกคนก็น่าจะทราบ story ดีว่า เวลาว่างน้องก็จะไปร้องเพลงช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ที่ตลาดนัดนะครับน่ารักมากน่ารักมากจริงๆครับทุกคนนี่คือ คำว่าสู้ตัวจริงแล้วก็ไอดอลของคนสู้ชีวิตจริงๆสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อๆแม่ๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้ชมแบบเรื่อยๆนะครับ